ดราม่าไปทำไม ศิลปินเขารักกันดี ให้กำลังใจกันซึ่งกันดีกว่าเนาะ พี่น้องคะ ล่าสุดนะคะ ได้ไปดูแอคของบอสบิ๊กนะคะ แอคในแอปดำเพิ่นน่ะนะ บอสบิ๊กก็คือได้มาเว้าถึงความในใจ ว่าจะดราม่ากันไปเฮ็ดหยัง พี่น้อง ฮักแพงซึ่งกันและกันดีกว่า จะดราม่าให้มันเกิดอะไร เพราะว่าเราทั้งสองก็รู้จักกันแล้วก็พูดคุยกันตลอด พี่น้องคะ ขอเข้าเรื่องเข้าราวเนาะ หลังจากที่ดราม่าบ่ได้เซานะคะพี่น้องคะ ตั้งแต่มื้อก่อนๆ แล้ว ฮอดมื้อนี้ก็ยังบ่เซาสิดราม่าของน้องเพลงพิมรดาเนาะ หลังจากที่น้องได้ปล่อยเพลงออกมาก็คือฮอยใจบั้งไฟแสน เป็นเพลงที่โด่งดังมากๆ ใครๆ ก็ร้องได้ ใครๆ ก็รู้จัก นั่นแหละค่ะพี่น้องคะ ก็คือว่าบอสบิ๊กบอกว่า ขอพูดตรงนี้ ขอพูดในนามเจ้าของเพลง ขอพูดในนามผู้บริหารค่ายนะคะ เพิ่นว่าน้องเพลงนี่ แบบได้ออกเพลงบั้งไฟแสนมานี่ มีดราม่าแฮง และกะซึ่งเพลงเนี่ยคือร้องได้เบิดบ้านเบิดเมือง เพิ่นว่าพี่น้องคะ แล้วก็การสิมีการเปรียบเทียบพี่น้อง หลายคนที่ติดตามข่าวสารอยู่อาจจะรู้ค่ะ ว่าเปรียบเทียบยังไง เปรียบเทียบกับใคร พี่น้อง แล้วก็อันแบบพากันเปรียบเทียบว่าเป็นจั่งซั้น ผู้นี้ร้องม่วนกว่า อย่าสิหามาร้องเด้อ ผู้นี้ร้องไคกว่า ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องคะ ข้อยงึด แบบว่าเฮ็ดให้มันแบบเพิ่นแบ่งฝักแบ่งฝ่ายหั้นนะพี่น้องคะ ผู้อันเจ้าอยู่ฝ่ายนี้ ข้อยอยู่ฝ่ายนี้ เจ้าอย่าเด้อ ประมาณนี้แหละค่ะ ก็ขอเว้าแบบว่านี่แหละ สิเปรียบเทียบกันไปหยัง FC กับ FC แบบ บสด FC บ่รู้เรื่องบ่รู้ราว เว้าไปพี่น้องคะ เพราะว่ามัน บอสบิ๊กบอกว่าแค่ได้เอาเพลงของน้องเพลงนี้มาร้องเนี่ย น้องก็ดีใจมากแล้ว เพราะว่าเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่ฟรีลิขสิทธิ์ ร้องได้ทุกคนร้องหมด ไม่ว่าจะเอาไปร้องยังไง ร้องได้หมด เพิ่นดีใจด้วยซ้ำ ที่ใครได้เอาเพลงนี้ไปร้อง เจ้าของเพลงก็ดีใจที่ได้เอาไปร้องนะคะ พี่น้องคะ ก็คือบอสบอกว่าอย่าเปรียบเทียบกันเด้อครับ เฮาน่ะมันก็คนอีสานคือกัน คนอีสานคือกัน แล้วก็คืออ่ะพี่น้องคะ แล้วคนก็สิว่าเปรียบเทียบไผก็คือเหมือนกับอุ๋งอิ๋ง น้องอุ๋งอิ๋งได้แบบเพิ่นได้ร้องเพลงของน้องเพลงอะนะพี่น้องคะ ได้ร้องเพลงของน้องเพลงพิมรดา แล้วเกิด FC บอกว่า อ้าว ร้องคือบ่คือต้นฉบับอย่าสิร้องเด้อ เอาพี่น้อง เจ้างืดบ่ ร้องจั่งซี้อย่าไปร้องเด้อ อุ๋งอิ๋งจั่งซี้ พี่น้องคะ พี่น้องมีความรู้สึกว่าจั่งใด FC นี่แหละโตดี FC ทำให้คนอื่นแบบเข้าใจผิดในศิลปิน ทำให้ศิลปินเสียหาย โอ้ พี่น้อง เพราะว่าเด็กทั้งสองคนนี้น่ะ บอสบอกว่าเพิ่นได้คุยกันค่ะ น้องได้คุยกัน ได้แอดไลน์ แอดเฟซคุยกันทุกครั้ง คือจั่งเป็นหมู่กันนี่แหละ ว่าอายุก็ไล่เลี่ยกันเนาะค่ะ แล้วก็อยู่ในแบบวงการหมอร้องหมอลำนี่แหละค่ะพี่น้องคะ เพิ่นก็คุยกันตลอด ไม่ใช่ว่าไม่รู้จักกัน และบอสก็บอกว่าทั้งวงแสงทองฟินแลนด์ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือรักกันดี รู้จักกัน ไม่ว่าจะบอสโจหรือว่าจะใครก็รู้จักกัน ไปมาหาสู่กันอยู่ เพิ่นว่า และกะเพิ่นว่าเฮาน่ะ เป็นคนอีสานคือกัน เป็นหยัง เป็นหยัง เป็นหยังคือบ่สนับสนุนเพลงบ้านเฮา เป็นหยังคือบ่สนับสนุนแบบอีสานวัฒนธรรมบ้านเฮา ลามปามไปฮอดผู้นั้นผู้นี้ว่าร้องเพลงบ่คือต้นฉบับ อย่าไปหาสุมาร้อง พี่น้องคะ เสียงนะคะพี่น้อง เสียงแต่ละคนเนาะ มันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ผู้หนึ่งเสียงร้อง ผู้หนึ่งเสียงสูง ผู้หนึ่งเสียงต่ำ ผู้หนึ่งเสียงนั่น มันเสียงคนละสไตล์กัน เจ้าเซาสา เซาอย่าสิหาไปตีเพิ่นเถาะค่ะพี่น้องคะ แล้วก็เพลงนี่ ถ้าไอศิลปินคนไหนได้ร้องไปก็หยุดอย่าเปรียบเทียบ เพราะว่ามันเป็นการที่ดีเลยที่ว่าได้มีการโปรโมทเพลงเนาะ โปรโมทเพลงไปด้วยในตัว ข้อยงึด ข้อยงึด FC ปสด อีหลี ศิลปินเขาน่ะ บอสบิ๊กว่าศิลปินเขาน่ะ ไม่ได้เป็นอะไรกันเลย บ่ได้เป็นอิหยัง บ่ได้ซัง บ่ได้เคียดแค้นอิหยังกันเลยค่ะ แต่หั้น FC จับ ยกจับขึ้นมาให้มันเป็นประเด็นใส่กัน ให้คนโจมตีกัน แบ่งฝักแบ่งฝ่ายกันนะคะ หรือว่าแบบให้คนมองว่าเป็นคู่แข่งกันประมาณนี้ โอ้ พี่น้องคะ ซึ่งมันไม่ใช่เลย บอสบิ๊กว่า คือมันอยู่คนละบทบาทกันนั่นนะ โอ้ พี่น้องคะ บอสบิ๊กลาวเว้ายาวอีหลีค่ะ เฮาก็แบบสรุปมาให้พี่น้องได้รับชมรับฟังนี่แหละว่า เพิ่นเว้าว่าจั่งใดหั้นนะคะ พี่น้องคะ โอ้ย แต่ก็นี่แหละอุ๋งอิ๋งเนาะ น้องอุ๋งอิ๋งก็มีแบบข้อดีของอุ๋งอิ๋ง น้องเพลงก็มีข้อดีของน้องเพลง คนละสไตล์กัน อุ๋งอิ๋งก็อาจจะอยู่ในวงการมานานแล้ว น้องเพลงก็เพิ่งเข้ามาได้แค่ 11 วัน พี่น้องก็ให้อภัยน้องในการทำผิดทำพลาดอะไรก็ตาม แล้วก็การเปรียบเทียบก็คือหยุดค่ะ หยุดซะเนาะ ถ้าเรารักศิลปินจริง เราอย่าใส่ร้ายศิลปิน อย่าทำให้ศิลปินที่เรารักเกิดความเสียหาย เกิดความวิตกกังวล มาคิดพะวงหน้าพะวงหลังนะคะพี่น้อง พะวงว่าแบบถ้าคนมาเปรียบเทียบอย่างนี้ แล้วถ้าเราได้ไปเจอกันแบบเจอตัวจริงกันอะ จะเป็นยังไง มันจะแบบ พี่น้องคะ อธิบายบ่ถืก มันก็สิแบบว่าเกิดความแบบไม่กล้าเข้าหากันไหม ที่ศิลปินแต่ละคนมาโจมตีกันอย่างนี้นะคะ พี่น้องคะ เป็นคำและกะคำนี้ คำนี้พี่น้องคะ บอสบิ๊กเพิ่นว่า วงการหมอลำนะบ่มีไผอยู่ค้ำฟ้าดอกค่ะ เพิ่นว่ามันสิอยู่จั่งซี้พี่น้องคะ แบบขึ้นๆ ลงๆ จั่งซี้แหละ บอสบิ๊กเพิ่นว่า อันนี้คือแบบเห็นเพิ่นเว้ากะ โอ้ พี่น้องคะ สุดยอดแฮง เพราะว่า คือจั่งแบบน้ำพึ่งเรือ เสือพึ่งป่า อะไรทำนองนี้นะคะพี่น้อง โอ้ย นี่แหละอยากให้ FC ทำความเข้าใจใหม่เด้อค่ะ ในการที่ไผสิไปคอฟเวอร์ไผก็ตาม บ่ว่าสิศิลปินใดก็ตาม ที่เพิ่นไปคอฟเวอร์เพลงนั่นน่ะ ควรให้กำลังใจดีกว่า ควรสนับสนุนดีกว่า อย่าทำอย่างนี้ พี่น้อง อีหลี พี่น้องมีความคิดคือกันบ่ ถ้าเราไปเจอเนี่ย เจอการที่เปรียบเทียบกันนะ มันก็เกิดอะไรก็อิหยัง เปรียบเทียบกันเฮ็ดหยัง เจ้าแบบเป็น FC อีหลีบ่ เจ้าคือเปรียบเทียบคนอื่นจั่งซี้นะคะ หลาย บ่ว่าสิเป็นไผก็ตาม หลายค่ะ เรื่องนี้ เรื่องการเปรียบเทียบคือหลายแฮง แล้วคือแบบนี้อยากให้เซาซะค่ะ แล้วก็เปลี่ยนความคิดใหม่ เพราะว่ามันกะ เฮากะใหญ่กันแล้วพี่น้องคะ มันบ่แม่นเด็กน้อยพอสิมาเปรียบเทียบผู้ใดดีผู้ใดบ่ดีนั่นนะ ก็อยากให้แบบทำความเข้าใจใหม่นั่นแหละ แล้วก็นี่แหละพี่น้อง ศิลปิน บอกตรงนี้เลยว่าศิลปินรักกันดีค่ะ รักกันดี รู้จักกันดี มีแต่ FC ที่ทำให้เกิดความเกลียดชังกัน นี่แหละ ถ้าไผอยากสามารถไปรับชมคำที่บอสบิ๊กเพิ่นเว้า เพิ่นเว้าจั่งใดแหน่ คลิปยาวค่ะพี่น้องคะ 3 กว่านาที 4 กว่านาที เพิ่นเว้าออกมาได้ โอ้ย แบบสุดยอดด้วยความเป็นบอส ด้วยความเป็นผู้นำเนาะ ไปดูที่แอปดำของช่องนาริตะแบนด์ ช่องจริง ก็คือไม่ว่าจะข่าวสารอะไรหรือการเคลียร์ดราม่า บอสบิ๊กนะคะ เพิ่นก็จะโพสต์คลิปลงในนั้น สามารถไปรับชมรับฟังความเป็นจริงความคิดเห็นได้ นั่นแหละค่ะพี่น้องคะ สำหรับมื้อนี้ก็นี่แหละ มีความแบบมาพูดให้ฟังว่า FC หยุดซะ เขาฮักกัน เขาเข้าใจกันดีแล้ว อย่าเฮ็ดให้เขาแตกแยกกันค่ะ เนาะพี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้นะคะพี่น้องคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สาวคำพลอยด้วยค่ะพี่น้องคะ มีแล้วมื้อนี้ไปกันค่ะ